สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่4นะครับ วันอาทิตย์ที่4นะครับ ผมเดือน มิถุนายนนะครับ ก็พรุ่งนี้วันจันทร์ไปรษณีย์ปิดนะครับ ก็เลยได้มาส่งวันอาทิตย์นะครับ ส่งเครื่องหยอดข้าวนะครับ ตาลิงลมนะครับ ใส่รถไถนาเดินตามนะครับ ผมอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับ ตัวนี้ ราคา 7,500 บาทนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ รุ่นนี้ก็หน้ากว้างอยู่ที่1เมตรนะครับ หน้ากว้าง1เมตรนะครับนี่ ระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่25เซนนะครับ25เซน นะครับ ขาก็สามารถเลื่อนปรับได้นะครับ ตัวนี้เลื่อนปรับได้ ตาม นี่ครับขันน็อต4ตัวออกนะครับ เลื่อนปรับได้นะครับ เป็น30เซนก็ได้25เซน20เซนก็ได้นะครับ ตัวนี้ ตาลิงลมนะครับ ถังข้าวใส่ได้ประมาณถัง เกือบ5กิโลนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ด้านในนะครับ เป็นประมาณนี้ครับ ข้าวลงเป็นหลุมนะครับ หลุมละประมาณ6-7 เมตรนะครับ เอ้ย5 ถึง 6 เมตรนะครับ นี่ครับ มีจานแถมให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จานแถม หยอดถั่วเหลืองถั่วเขียวนะครับ ตัวนี้ จานด้านในหยอดข้าวนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นเบรกนะครับ เช็คดีเนาะบาเนาะ นี่นะครับ 7,500 บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ เดี๋ยวฝั่งนู้นนะครับ ไปดูฝั่งนู้นกันเป็นล้อเหล็กนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นล้อเหล็กนะครับ ใส่รถไถนาเดินตาม ขนาดวงล้ออยู่ที่28นิ้วนะครับ28นิ้ว ใบล้อนี่ขนาด6นิ้วนะครับ ใบล้อขนาด6นิ้วใหญ่นะครับ6นิ้วนะครับนี่6นิ้วใหญ่ครับ ทั้งหมด16ใบนะครับ16ใบ ราคานี้ 6,900 บาทนะครับ 6,900 บาท ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ส่งลูกค้าอำเภอเมืองนะครับ ตัวนี้จังหวัดเชียงรายนะครับ จังหวัดเชียงราย ไกลเลยนะครับ รถไปรษณีย์เรา นี่นะครับ ก็ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 นะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ